นี่นะจ๊ะซึ่ง ตามหลักวิชากรทำกำลังทำหลังทำแล้วเนี่ยใจต้องใสใสใสสามใส แล้วนึกกี่ทีก็ใสทุกที บุญใหญ่ก็จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราระลึกถึง อย่าลืมว่าเนื้อนาบุญมันเกิดขึ้นได้ยากในโลก เพราะกว่าจะมีหมู่สงฆ์ อย่างนี้ได้เนี่ยหรือมีพุทธปฏิกร อย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่ง่ายเลยไม่ใช่ง่าย แต่มีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการมาเกิดขึ้นของท่านก็ไม่ใช่ง่ายเพราะกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องสั่งสมบุญบารมีมามากมาย โอ้ยนับภพนับชาติไปถ้วน แต่ที่นับไปถ้วนนะเอามารวมกัน ได้20อสงไขยแสนมหากัป อสงไขยนั้นก็นับไม่ถ้วนนับชาติไปถ้วนคือเกิดก็นับกันไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังต้อง ได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าจะต้องตรวจตาดูด้วยพุทธญาณยืนยัน ดูกำลังบารมี เต็มเปี่ยมหรือยังหรือกำลังจะเต็มเปี่ยม เป็นนิยตโพธิสัตว์แน่นอนว่าจะต้อง ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่จึงพยากรณ์ไว้ว่า นับจากนี้ไปอีกเท่านั้นเท่านี้ กับหรือพุทธันดรอะไร เหล่านี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ย บอกได้เลยนะ ก็ยังไม่เห็นครูคนไหนบอกได้เรื่องในอนาคตที่ยาวๆงั้นนะถูกด้วย เกิดในตระกูลนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นบอกเรื่องราว แล้วก็ยังมีพระอัครสาวก ทั้งสองทั้งซ้ายทั้งขวาชื่องั้นชื่องี้โอ้บอกหมดเลยนี่ไม่ใช่ธรรมดาหรอกนี่นะจ๊ะ อย่างอีกสี่อสงไขยแสนมหากัปต้องเจอกันอีกหลายพระองค์เลย จึงกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นี่นะจ๊ะเพราะนั้น ตอนนี้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งก็เกิดได้ยากเช่นเดียวกัน แล้วก็ มาเจอพระรัตนตรัยซึ่งเจอยากเหมือนกัน และเจอเนื้อนาบุญที่โอ้โหเยอะแยะ20,000วัดเรือนแสน ที่ยากมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาเอาเลยเพราะวันนั้นเป็นวันบิ๊กบุญ